อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะฮะ ก็มาลง rank PES กันเหมือนเหมือนเดิมนะครับ eFootball สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช่ PES แล้วนะ เปลี่ยนชื่อแล้ว ก็มาเจอกับ rank Division หนึ่งนะครับ rank สามพันห้าร้อย เลย เอ้ย สามพันเก้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย นะของเรานะ ถือว่าอันดับอยู่ใกล้เคียงกันเลย ผมว่าอยู่ติดๆกันเลยนะ ranking อ่ะ บอกเลยว่าเขาน่าจะโหดเอาเรื่องน่าดูเลยนะครับ ของเขามาในแผน ห้า หนึ่ง สอง สอง ใช้ใช้อะไรอังเดเปโลนะครับ อังเดเปโลเห็นเขาว่าสามารถเอามาเล่นในภาคนี้ได้แล้วนะ คือทุกตัวที่ว่าภาคเก่าอ่ะ PES สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ ที่เล่นไม่ได้อ่ะ กลับมาเล่นในภาคนี้อ่ะได้ทุกตัวเลยนะ ก็ถือว่าเกมทำมาค่อนข้างดีเลยนะ สมดุล ไม่มีตัวไหนโกงเกิน แล้วก็ไม่มีตัวไหนแบบด้อยเกินนะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่เปิดได้นะ ส่วนผมนั้นเปิดไม่ได้ <laughs> เปียโลอ่ะ อืม มาลุยกันดีกว่า จังหวะนี้ต้องมาลุ้นนะครับว่าใครเป็นเจ้าบ้านนะครับ อ่า เป็นเรานะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจ้าบ้านนะครับ คริสเตียโนโรนัลโด ส่งไป คาเซมิโร่ แทงมา เควินเดอบรอยน์ แทงต่อลูกนี้ว่าไง คริสเตียโนโรนัลโด หนึ่งประตูต่อศูนย์ โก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  ขึ้นนำไว้เว้ย อย่างเอา อย่างเอา เจอแรงสูงด้วย ต้องตุนสกอร์ไว้เยอะๆนะ ถ้าทำได้ครับทุกคน โอเค ชวนครับ ตัดได้ ซอนฮึงมิน เอ้ย ไม่ได้ มาที่เดอะบอย เอ็มบัปเป้ รอครับ จ่ายไปเดอะบอย บอยรอ แทงมาลูกนี้ เจ้าคันเซโล เปิด ติด ไม่ได้นะครับ ติดเปียโลอะฮะ คันเซโลนี้แม่งเปิดโคตรดีอะทุกคน เปิด เขาเรียกว่าลูกครอสอะผมก็มีอาโนนะ แต่ว่ารู้สึกว่าคันเซโลโอเค โอเคกว่า ฟันได้มง โอ้ย ได้เสียว ได้เสียว โรเบอร์สันครับ เปิดฟรีคิกไปเมื่อกี้ด้วยเท้าซ้าย อย่างแม่น เขาดัน เขาดันขึ้นแล้ว ยานโอบักนะครับของเขา ผู้รักษาประตู ส่วนเราเป็นมาเนลนอยเออร์นะฮะ เดอะบอย ยกขึ้นมา โยนครับ จ่ายมา คริสเตียโนโรนัลโด จ่ายไปที่ซอนฮึงมิน กลับมาที่โยนครับ ล็อก อุ้ย โดนแย่งไปได้โดนเลโอเนลเมสซี่นะครับ จังหวะนี้แหละ จังหวะสวนเราต้องตั้งรับดีๆนะครับ เอาฟันได้มาคุมโซนก่อนครับตอนนี้ รอ โอ้ double touch ยิงเรียบร้อย หายเลยลูกนี้ เอ็มบัปเป้ double touch โอ้โห เข้าเข้าวืดเลยครับฟันไดเรา โยนครับจ่ายมาเควิน เดบรอย จ่ายไปที่เอ็มบัปเป้อุ้ยไม่ได้โดนสกัดออกมาได้ครับ เขาเขาตั้งเกมได้แล้วนะ <laughs> ทีนี้แหละความตึงของจริงกำลังเริ่มต้น โยนครับเออบอกให้โรเบอร์สันเข้าบอลนะ มา ซอนฮึงมินรอ แทงมาลูกนี้แอนดรูโรเบอร์สันได้ไหม ยกขึ้นมาลูกนี้เดอะบอยมงไม่ได้โอ้ย เฮ้ยได้เปล่าไม่ได้อีก ได้อ้าวเป็นจังหวะสวนของเขาแล้วนะครับคาเซมิโร่ลงมาเลย เอ้ยไม่ได้อีกโอ้มาเป็นแผงเลย เฮ้ยจ่ายโอโอเคล้ำหน้า โอ้โห เปียโรแทงสวยแล้วนะแต่ว่าแทงช้าไปนิดนึง ตาของเราตั้งเกมบ้างครับเฟอร์จิลฟันได คาเซมิโร่ เดบอย ซอนเฮอร์มินโอ้โหไม่ได้อีกแล้วโดนดักอีกแล้วเสียบอลเร็วไปอ่ะ ไม่ดีเลยนะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นตกใจกันหมดละ เอาแล้ว โรเบอร์สันลงมา วิ่งประกบมาก่อน อย่าให้อาโนเปิดได้โรเบอร์สันวิ่งลงมา เรียกเพื่อนเข้ามาช่วยแย่งบอลเออ ออกข้างไปก่อนนะครับ รอรอรอจิบหายละเมสซี่อย่าให้เปิดเออยังเข้าไวอยู่นะ อย่าให้เขาเปิดมาง่ายๆ ตั้งรับครับเป็นเลียวเนลเมสซี่ครับเปิดเตะมุมเข้ามา โอ้เต็มหลอดเลยเหรอ เออฟานไดมงสกัดไปได้ครับโดนโดนไม่ถึงอีกชิบหายแล้ว จังหวะนี้โดนไหมเนี่ยเอ้ยคันเซโร่ครับฝืนยิง ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้กับหลังหัน กับหลังยิงนะไม่มีไม่บอลไม่มีน้ำหนักดิอาร์ต โอ้ยเล่นเสียวอีกแล้วชิบหาย คาเซมิโร่ โยนครับรอนะครับ ไม่ว่างก็ยังไม่จ่ายค่อยๆเลี้ยงกินแดงขึ้นมาเรื่อยๆ จ่ายมาโรเบอร์สัน จ่ายไปที่โยนครับเอา ชิบหายแบ็คหลุดยาวๆเลยครับทีนี้เอาคาเซมิโร่สกัดไม่ได้ เข้าทางเขาอีกครับดิอาร์ตลงมา ลงมาไอ้คุมโซนดีๆนะเออคาเซมิโร่ครับยังมาช่วยเอาไว้ได้ เวอร์จิลฟันได ฟันไดจ่ายมา คันเซโล เอ็มบัปเป้ จ่ายมาเดอะบอย รอครับไม่ได้ครับแทงไม่ได้นะเมื่อกี้โดนมีตัวประกบเอ้ยแทงมาโรนัลโดลูกนี้ว่าไงยิงชนเสาเรียบร้อยมาวะ โอ้โห หาเหลี่ยมยิงจนได้ครับพี่โด มุมนิดเดียวอ่ะผมนึกว่าจะโดนสกัดแล้วนะ ยิงได้สองประตูต่อหนึ่ง โคตรตึงบอกเลย โอ้โห คือถ้าพลาดนิดเดียวนี้คือเสียหายได้เลยครับ โอ้ย ทีนี้จังหวะเขาเขี่ยนะครับ ที่เด็ดลูกเขี่ยเขา เอาโยนครับแย่ขาสกัดไว้ไม่ได้ จิบหายแล้วเอ็มบัปเป้เอ้ยไม่ได้เอาจ่ายมาเนย์มาร์ double touch ยิงโอ้โหง่ายเกิน โอ้เขาแม่งจอม double touch ว่ะ โอ้โห จอมใช้ skill นะครับเอาเอาบ้าง ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปดิโอ้โหเรียบร้อยเป็นไงล่ะ เอาคืนบอกเลยที่เด็ดลูกเขี่ยมาที่เด็ดลูกเขี่ยกลับเอาดี ฝีมือเขานี่เลยพอๆกับเราเลยนะทุกคน โหดเล่นโหดจริงตึงอ่ะ เดี๋ยวบอยคุมโซนมาอีกแล้วเนมา double touch ไปเนี่ยนั่นไงว่าแล้วเออช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย จิบหายแล้วแม่ง double touch ยิงโอ้โหเซฟ โอ้โหเจ้าพ่อ double touch ว่ะ โคตรเอา เนมาแม่ง double touch ใส่สามสี่รอบแล้ว โอ้โห เมสซี่เขาเปิดครับจะเล่นสั้นไหมลูกนี้ อ้าวเปิดเข้ามาเอ้ยโอ้นอยเออร์เซฟ ยิงซ้ำอีกเออติดบล็อกเออคาเซมิโร่ โอ้โหนอยเออร์ช่วยไว้ว่ะ ยังเซฟได้นะอ่าจังหวะสวนแล้วบ้างอะเคดีบอย เค ดี บี เค ดี บี กระชากหลุดไปหนึ่ง เค ดี บี เล็ง โอ้ stunning shot ช้าเกิน เอาแล้วจังหวะสวนอีกแล้ว ได้ลุ้นทุกรอบครับเขาสวนมาเนี่ย ฟานได วิ่งกบไป นั่นไงว่าเราต้องส่งเอ้ยเข้าบอลว่าวเอ้ยนอยเออร์เซฟ โอ้โห อย่างเอา นอยเออร์แม่งสุดจัด เออไปโยนครับจ่ายกลับมา เควินดีบอย เออจ่ายมาเอ็มบัปเป้ ทำทางแล้วครับบัปเป้แทงมาลูกนี้ลูกนี้แหละต้องได้แล้วโรนัลโดมงโอ้โห โอบักเขาก็เซฟเหมือนกันนะครับ กระโดดปัดไว้ได้ โอ้โห โคตรตึง ตึงจัด แรงหมดหมดแรงข้าวต้มแล้วครับโยนครับ <laughs> พี่โดก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวส่ง น้องเปรดี้ครับลงไปแทนรุ่นพี่อย่างโยนครับ แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับไปแต่พี่โดเราเก็บไว้นะครับรู้สึกว่า อาศัยจังหวะลูกมงของพี่โดยังยังต้องใช้อยู่นะครับ <laughs> ยังไม่มีกองหน้าคนไหนมาทดแทนโรนัลโดของผมได้เลยนะ เรื่องความคมนะ แต่จังหวะนี้โรเบร์ตันโยนขึ้นไปลูกนี้ฟานได้ได้เปล่าไม่ถึงครับเควินดีบอย ยิงติดบล็อกเอ้ยยังได้เว้ยคาเซมิโร่เออ ดีมาก ไป จ่ายมาซาร่าเออโรเบร์ตันวันวันจังหวะเดียวนะครับซองมินโอ้โดนกระแทกโอ้ไม่ฟาวด้วยอาจารย์ อุ้ย เออ ยังติด <laughs> ติดส้นเท้าโรเบอร์สันนะครับ เดียจ่ายมาโรเบอร์สัน เอาไปจ่ายง่าย โอ้ไปจ่ายแบบอย่างนั้นอีกแล้ว ง่ายๆไม่จ่าย เออ ฟานไดยังสกัดไปได้ นอยเออร์วิ่งออกมา ยกขึ้นมา <laughs> นึกว่าจะวิ่งไปชนเขาแล้วเมื่อกี้ โอ้โห โรเบอร์สัน อะไรเนี่ย โดนสวนแล้ว ดูเบเดียร์ชนหน่อย ชนฮาแลนด์ไปเอาอยู่มั้ง ชนไปอีก โอ้ ฮาแลนด์ได้เปิดนะครับ แต่เข้าซองนอยเออร์ครับ ไม่มีปัญหาครับ คิวเดบอย เอาบอลลง สวยงาม จ่ายมา โมเมดซาร่า แทงมาที่เปดี้ เปดี้ แทงกลับมาที่โรเบอร์สัน โรเบอร์สัน เอ้ย ลูเบเดีอาร์ต เออ โอ้ ดีอาร์ตขึ้นมาแล้ววะ โอ้ เป็นแผงเลยครับ <laughs> ล้ำหน้ากันเป็น ล้ำหน้ากันเป็นแผงเลย สี่ห้าตัวตรงนั้น โอ้ นาทีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดสิบสองแล้ว อีกนิดเดียว อึดใจเดียว ต้องเล่นเกมรับเหนียวๆไว้ ลงมา ยังดีฮะ เขารีบนะ เวลาเหลือน้อยเขาก็ลนนะ เป็นธรรมดานะครับ ทุกคน เขาต้องรีบแทงนะ เพื่อสร้างจังหวะในเกมรุกของเขานะครับ มา เดอะบอย ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะ เรื่องสกอร์ เฮ้ย โอ้ย โดนเตะตัดขา โอ้จาน โอ้โห เจ็บเลย โอ้เตะตัดขาเลยอะ เปียโรตัดเกมเลย มา ดีอาร์ตนะครับ หาช่องจ่าย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ โดนดัก คาเซมิโร่ จังหวะวิ่งสวนลงมาพอดีเลย ฟันไดครับ วิ่งคุมเชิงมาก่อนจังหวะนี้ วิ่งลงมารอ ดีอาร์ต ช่วยกันคุมเชิง เออ เอา ได้ฟาว เอา เฮ้ย เล่นเร็วชิบหายแล้ว สตาร์นี้เปิดมาลูกนี้ว่าไง ดูเมดิเก้ยิงติดเซฟนอยเออร์ โอ้โห โอ้ย นอยเออร์ แม่งเซฟหลายจังหวะจัดเกมนี้ โอ้ยืนจัง ยืนตำแหน่งโคตรดี นึกว่าจะลอดขาเข้าไปแล้วเมื่อกี้ โอ้เขาเล่นฉกฉวยโอกาสได้ดีมากนะ เล่นเร็วเลยอ่ะ ฟรีคิกเขาอ่ะ โอ้โห ห้า หนึ่ง สอง สอง ครับ ลอง ลอง ลองมาใช้แผนเขาดูก็ได้นะทุกคน น่าจะโหดน่าดูนะ ผมเห็นแม่ง double touch เอา double touch เอาเลย <laughs> หลังเขาก็แน่นนะ ไม่ใช่ไม่แน่นเนี่ย ห้าหนึ่งสองสอง นะ โอ้โห อย่างจัดเต็มจัดอะ ฮาแลนด์กับลูมินิเก้นะ หน้าเป้า ทั้งคู่อะ หน้าสองนะ หน้าคู่ หน้าคู่ เออ จังหวะนี้ เปียโรเป็นคนเปิดเตะมุมนะครับ เล่นสั้นหรือเปล่า เท้าขวานะครับ จะแม่นหรือไม่แม่นครับ ลูกนี้ เปิดมาลูกนี้ เอาโยนครับมงไม่ตรงกรอบนะครับ ไม่ได้ลุ้น เหลืออีก หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ เฮ้ย นิดเดียว นิดเดียว เอาหน่อย เอาหน่อย <laughs> ไอ้หนึ่งนาทีครึ่งนี่แหละ ส่วนมากจะเสียบอลแล้วก็เสียประตู <laughs> จ่ายมา ดีอาร์ต จ่ายกลับไป เวอร์จิลฟันได จ่ายมา คานเซโล จ่ายมาอีก เออ กรรมการเป่าหมดนกหวีดนะ เอ้ย เป่าหมดครึ่งเวลาหลังนะครับ เป่าหมดนกหวีดเฉย <laughs> พี่โด้แล้วนะครับ แฮตทริกครับ เอาบอลกลับบ้านไป น่า มีจูบบอลทักทายนะครับ โอ้โห เล่นกล้องก็มานะครับ พี่โด้เรา เดี๋ยวไปดูนะครับว่าชนะ เขาเรียกว่าอะไร ดิวิชั่นหนึ่ง แรงใกล้เคียงกันอ่ะ เอาเท่ากันเลยก็ได้ จะบวกกี่แต้มเองนะทุกคน กับการแพ้ทีหนึ่งลบหกสิบแต้มอย่างเงี้ย โอ้โห บวกยี่สิบหกก็ยังถือว่ารับได้ รับได้นะ เจอแรงเท่ากันบวกยี่สิบหกนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ